นาทีเดียวไปเลย หม่าม้าบอกนาทีเดียวไปเลยฮะ หม่าม้าบอกอิจฉาชิบหาย เออ หม่าม้าไปประมาณสามวันอะกว่าจะปรับตัวได้อะ แล้วพอปรับตัวได้ปุ๊บกลับมาไทยโดนอีก <laughs> โดนอีกสามวันอีกตีสองก็นอนไม่หลับ
เพราะไปปรับตัวต้รงนั้นแล้ว
โอ ถามว่าไบร์ทอะ เหมือนเดิมนะฮะ
ไม่อยากจะพูด <laughs> ตรงไหนก็หลับ
ตรงไหนก็หลับ แต่ลูกทัวร์ที่นั่งไปนี่คือหลับ หลับยาวเลยอะ
อืม
ได้ยินมาแต่ละคนอะปยาอย่างนี้หลับยาวเลยเห็นไหม
ไม่ได้หลับ
อืม
ไม่ได้หลับ
ไม่ได้หลับแล้วทำอะไรครับ
ก็ฟังอยู่
ไม่ใช่ ตอนตอนกลับมาใหม่ๆไง
อ๋อหลับยาว
หลับยาวใช่ไหม
ยาวอ่ะเที่ยงวันแล้ว